สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ โอ้ยนิกกี้รถนะลูก ฮะ กินอะไร ถูกกินอะไร เอ๊ะ กินอะไร ได้กินแล้วนี่ กินอะไร ฮะ กินอะไรนิกกี้ กินอะไร เออมาพี่มา มาพี่เร็ว เอ๊ะดมกลิ่นแล้ว ถูกกลิ่นแล้ว อ้าว เป็นกลิ่นอะไรหนอ เข้าไปดูสิ เข้าไปดูกลิ่นอะไร นี่ แสดงว่าได้กลิ่นแล้ว มีกลิ่นแล้วเหรอ กลิ่นอะไรนิกกี้ ฮะ กินอะไรไปไหนน่ะ จะไปไหน ไปลงห้วยปุ่งอีกบ่ หืม ไปไหน ป่ะมาตรงนี้ป่ะ ไปตรงนี้ป่ะไปป่ายางป่ะ มานี่มาหาดมกลิ่นแถวนี้ ดมกลิ่นแถวนี้ เออ ฮะมา ไม่สบายอย่าไปลงน้ำ ไม่สบายไม่ต้องไปลงน้ำเด้อ หาแถวนี้แหละ อ้าว เออ เออฮะ ไม่ต้องไปลงน้ำโอ้ไปหาแถวนู้นไปโอ้ลงไปข้างล่าง ไป นิกกี้ไม่ค่อยสบายเหรอ ฮะ ไม่ต้องไปหาลงน้ำเด้อ มา อ้าว ได้กินอะไร ยังไม่ยอมอีกยังจะไปอีกไปก็ไป โอ้ย่านรถเด้ข่อย อ้าวไปจะไปไหนก็ไป จะไปลงห้วยปุ่งอีกแล้ว มาพี่ มองหน้า จะไปทางไหน ไม่สบายอย่าไปไกลนะ ไม่สบายไม่ต้องไปไกลนะ โอ้ยร้อนนิกกี้เอ้ย ไปไป เดี๋ยวไปหากบหาเขียดเหมือนเดิมนานแล้วไม่ได้มา นานแล้วไม่ได้ไปหากบหาเขียด คิดถึงกบคิดถึงเขียดเอามากินหญ้าอะกินหญ้าเถอะ กินหญ้าล้างท้อง หากินหญ้า อ้าวหากินหญ้า นานแล้วไม่ได้ไปหากบหาเขียด อ้าว นานแล้วไม่ได้มากินหญ้าอ่ะกินหญ้ากัดกิน เออแซ่บบ่ โอ้ โอ้ โอ้แซ่บบ่โอ้เข้าใจกินกินยอดอ่อนมันบ่นิกกี้เออ โอ้อร่อยบ่นิกกี้ อร่อยบ่ เออนานแล้วไม่ได้กินหญ้านะ อร่อยไหม เข้าใจหากินหญ้า เออมันจะไม่กินหญ้าชนิดอื่น มันจะกินหญ้าชนิด มันชนิดที่เป็น รวงรวงเนาะเป็นยอด รู้สึกผอมไปนะนิกกี้เนาะ นิกกี้ไม่สบายรู้สึกผอมไปนะคะ ตัวผอมๆไปนะ เหมือนไม่ร่าเริงเหมือนเศร้าๆเนาะนิกกี้เนาะ อย่าไปเด้ออย่าไปเข้าไปป่าลึกเด้อ ไม่ต้องเข้าป่าลึกไม่สบายอยู่นะนิกกี้เด้อ ไปไหนอีกล่ะ ฮะ กินแม่ย่านี่นี่กินละย่านะ เออกิน ไหน ไม่พามาก็ยืนเฝ้าอยู่อยากมา เคยมาเนาะ กินอะไร ฮะ ไม่ต้องเข้าไปเด้อมันลึกเด้อ กินอะไรล่ะ ฮะ เออ หากินหญ้าแถวนั้นแหละ ไปไหน นี่นิกกี้นี่น่าอร่อยนิกกี้นี่ นิกกี้ นี่หญ้าตัวนี้น่าอร่อยนิกกี้ลองชิมดูสินิกกี้อันนี้นี่ มาลองชิมดูสินี่ กินไหมหญ้าไอ้หญ้าเนเปียเนี่ยนิกกี้ นิกกี้กินหญ้าเนเปียไหม เข้าไปนาเขาเด้อนิกกี้เด้อข้าวเขากำลังจะออก ข้าวสวยเดี๋ยวข้าวก็ออกรวงแล้วนี่ หญ้าเขาเกี่ยวแล้วกินหญ้าเนเปียเนี่ยนิกกี้ หญ้าเนเปียหวานอร่อยนะ กินแม่ จะไปไหนเนาะ เดินช้าไม่ล่าเริงเหมือนแต่ก่อนมันไม่ค่อยสบายเพิ่งไปหาหมอมา แต่มันก็อยากจะออกมามันเคยมาเล่นแถวนี้ ก็อยากจะออกมาเล่น ไปหาดม หากิน หากิน โอ้อะไรนะ เจออะไรแล้วตกใจเลย เจอเขียดบ่ เจอเขียดหรือกบวะ หญ้าเนเปียนี่อร่อยนะนิกกี้ มันหวานนะ ไปกลับเถอะค่ำแล้ว นิกกี้ขับเถอะ นะคะ ชวนนิกกี้กลับก่อนนะค่ำแล้วนะคะ ค่ะ ค่ำแล้วนะนิกกี้นะ กลับเถอะนะนิกกี้นะ ค่ำแล้วไปกลับเถอะนิกกี้นี่ค่ะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะ ค่ะ พย่าหนิงพานิกกี้มาเดินเล่นนะคะ มันไม่ได้ออกมาเดินเล่นแถวทุ่งนานะคะ ค่ะเดินเล่นก็หาดม ไอ้นู่นไอ้นี่นะคะนี่ อย่าลงไปนะอย่าลงไปนะอย่าลงไปนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ